ไม้มงคล คนค้าขายส่วนใหญ่นิยมปลูก เสริมโชคทางการค้าขาย เสริมเสน่ห์ด้านการเจรจา ค้าขายดี เกษตรตั้งตัวสวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องเกษตรตั้งตัวนะคะ คือจะมาชวนทุกๆท่านมาทำความรู้จักกับต้นไม้มงคลต้นนี้เลยนะคะ นี่เลย เขามีชื่อเรียกได้มากมายหลายชื่อกันเลยนะคะ อาทิ ต้นหัวใจเศรษฐี ต้นสาริกาด่าง ต้นสาริกาเรียกทรัพย์ ต้นสาริกาลิ้นทองใบด่าง ต้นไทรด่างรูปหัวใจ หรือต้นเศรษฐีโพเงินเป็นต้นนะคะ เอ เขาจะมีความหมายยังไงบ้างนะ แล้วเขานิยมปลูกมาเพื่ออะไร เดี๋ยวเรามาชมกันในคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ต้นสาริกาลิ้นทองใบด่างหรือต้นหัวใจเศรษฐีเนี่ยนะคะ เขามีถิ่นกำเนิดมาจากทวีปอเมริกาเขตร้อนค่ะ เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายและดูแลง่ายนะคะ จะอยู่ในตระกูลเดียวกับ เอ่อ ตระกูลไทรนะคะ เป็นได้ทั้งต้นไม้มงคลและต้นไม้ประดับค่ะ ต้นไม้ต้นนี้นะคะ จึงได้เป็นที่นิยมนำมาปลูกกัน เพราะมีความเชื่อกันว่า ต้นสาริกาลิ้นทองใบด่างนี้หรือต้นหัวใจเศรษฐีเนี่ยนะคะ จะบ่งบอกถึงความมั่นคง ความอบอุ่น ความร่มเย็นเป็นสุข และมีอายุยืนนะคะ แล้วก็ยังมีความเชื่อมาแต่โบราณทางด้านพุทธคุณอีกนะคะว่าเป็นต้นไม้มงคลในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เสริมความเป็นมงคลค่ะ แล้วก็ยังมีความเชื่ออีกนะคะ ก็คือในด้านของการค้าขายอีกด้วยนะคะ คือว่าจะมาเสริมในเรื่องของการทำให้เราค้าขายดี เสริมความโชคดีทางด้านการค้าขาย เสริมเสน่ห์ในด้านการเจรจาค่ะ จึงเป็นต้นไม้มงคลที่คนทำกิจการค้าขายเนี่ยนะคะ นิยมนำมาปลูกไว้เพื่อเรียกลูกค้าเข้าร้านค่ะ แล้วต้นสาริกาลิ้นทองใบด่างหรือต้นหัวใจเศรษฐีเนี่ยนะคะ เขาจะมีลำต้นสูงถึงเจ็ดเมตรเลยนะคะ เปลือกของลำต้นก็จะเป็นสีน้ำตาลหรือสีเทาเนี่ยนะคะ และทุกส่วนของต้นหัวใจเศรษฐีหรือต้นสาริกาลิ้นทองเนี่ยนะคะ ก็จะมีน้ำยางเป็นสีขาวๆค่ะ เอ่อ เป็นต้นไม้ที่มีลักษณะทนแดดทนฝนได้ดีเลยนะคะ และก็ชอบอยู่กลางแจ้งค่ะ แต่ถ้าหากต้องอยู่ในที่ร่มเป็นเวลานานๆนะคะ ก็จะทำให้ใบเขาร่วงได้ง่ายค่ะ เราจึงควรที่จะให้เขาพาเขาออกมาพบแสงแดดบ้างนะคะ มาตากแดดเนี้ยค่ะ หรือให้มีแสงแดดส่องรำไรก็ได้ค่ะ แล้วต้นหัวใจเศรษฐีหรือต้นสาริกาลิ้นทองเนี่ยนะคะ ก็ยังมีคุณสมบัติโดดเด่นอยู่ตรงที่มีความด่างนะคะ ตรงบริเวณขอบใบเนี่ยนะคะ ซึ่งจะทำให้มีความสวยงามที่แตกต่างจากใบไม้อื่นๆนะคะ แล้วใบก็ยังมีลักษณะคล้ายรูปหัวใจด้วยล่ะค่ะ แล้วก็ยังเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวเวียนสลับกัน เป็นรูปไข่กลับนะคะ หรือรูปช้อนค่ะ มีความกว้างประมาณ หกถึงเจ็ด เซนติเมตรเลยนะคะ และก็ความยาว เจ็ดถึงเก้า เซนติเมตรค่ะ มีปลายใบมน โคนใบสอบนะคะ แผ่นใบมีความแข็งและหนา ใบจะมีสีเขียวนะคะ ตรงบริเวณขอบใบก็จะด่างเป็นขอบสีเหลืองทอง หรือสีขาวอมเหลือง หรือสีขาวนะคะ ที่ให้ความสวยโดดเด่นเลยล่ะค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วต้นหัวใจเศรษฐีหรือต้นสาริกาลิ้นทองใบด่างนี่นะคะ เขาก็ยังออกดอกด้วยนะคะ เขาจะออกดอกเป็นช่อแบบกระจุกกระจุกอะค่ะ อยู่ที่ซอกใบนะคะ ใกล้ๆปลายใบค่ะ เป็นรูปไข่กลับนะคะ มีสีขาวนวล แล้วผลของต้นหัวใจเศรษฐีหรือต้นสาริกาลิ้นทองใบด่างนะคะ จะเป็นรูปทรงกลม ผลอ่อนจะมีสีเขียวอมเหลืองนะคะ แต่พอเมื่อผลแก่จัดแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงค่ะ ต้นสาริกาลิ้นทองใบด่างหรือต้นหัวใจเศรษฐีเนี่ยนะคะ เขาจะนิยมขยายพันธุ์ด้วยวิธีการปักชำและการตอนกิ่งค่ะ แล้วก็ยังสามารถปลูกได้ในดินทั่วไปเลยนะคะ ซึ่งเราจะปลูกได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ คือจะปลูกแบบลงในกระถาง เพื่อที่ว่าการเคลื่อนย้ายก็จะได้สะดวกสบายนะคะ หรือจะปลูกแบบเป็นสวนก็ได้ค่ะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ ในส่วนของการที่เราจะใส่ปุ๋ยให้กับต้นหัวใจเศรษฐีหรือต้นสาริกาลิ้นทองใบด่างนี่นะคะ ก็จะนิยมเป็นปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักค่ะ การให้น้ำก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ก็ให้เพียงอาทิตย์ละ หนึ่งสอง ครั้งหรือ สาม ครั้งต่ออาทิตย์ก็ได้ค่ะ ขอแนะนำว่าควรปลูกไว้กลางแจ้งจะดีกว่านะคะ เพื่อให้เขาได้รับแสงแดด แต่ถ้าหากจะตั้งไว้ภายในบ้านนะคะ หรือภายในอาคาร ก็ควรให้เขาโดนแสงแดดบ้าง หรือถ้าเกิดว่าไม่ได้โดนแสงแดดเราก็ควรที่จะนำเขาออกมาพบกับแสงแดดตั้งไว้ที่ให้เขาโดนแสงแดดบ้างนะคะ อย่างต้นเนี้ยนะคะ ที่ ติ๋วปลูกไว้เนี่ย เขาก็จะอยู่ในที่กลางแจ้งนะคะ เขาจะ พบแสงแดดเจอแสงแดดได้ก็คือในช่วงเช้าค่ะ ช่วงเช้าเนี่ยเขาจะเจอแสงแดดแล้ว แล้วก็เขาจะอยู่ในที่โล่งแจ้ง เขาก็เลยใบเขาก็จะแข็งแรงไม่หลุดร่วงง่ายด้วยนะคะ แล้วก็เจริญเติบโตได้ดีเลยล่ะค่ะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆจากช่องเกษตรตั้งตัวนะครับ
สำหรับใครที่กำลังมองหาต้นไม้มงคล ที่มีใบเป็นรูปหัวใจสวยๆแบบนี้นะคะ เพื่อมาปลูกใช้ตกแต่งบ้าน ตกแต่งร้านค้าหรือตามสถานที่ต่างๆนะคะ ขอแนะนำเลยล่ะค่ะ เพราะนอกจากจะเป็นไม้ประดับที่สวยงามแล้ว ยังเป็นไม้มงคลในเรื่องของการค้าขาย การเรียกทรัพย์ เสริมโชคในด้านของการค้าขายนะคะ เรียกลูกค้าเข้าร้านได้ดีเลยล่ะค่ะ พร้อมทั้งยังเป็นต้นไม้มงคลที่ดูแลง่ายมากๆอีกด้วยนะคะ สำหรับสายมูหรือผู้ที่มีความเชื่อจะมีพระคาถาสาริกาลิ้นทองด้วยนะคะว่าให้เราตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวว่าพุทธาอเนนามาริยาสุสังคเยมิ พุทธาอิริมาริยาสุสังคเยมิ พุทธาอริยปะโตคะเมคุณะ ปักเขสะเมมะมิปุนาโลมาปันนะวิชายเต